สุขสวัสดีมีโชคมีชัยปลอดโรคปลอดภัยทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้เรื่องลาภผลรายได้ค่อนข้างจะถดถอย แต่จะได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากบรรดาเพื่อนพี่น้องและผู้ที่เป็นที่รักคอยสนับสนุนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็จะพ้นผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายไปได้นะครับ ทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บภาระหนี้สินและปัญหาอุปสรรค ในช่วงกลางเดือนแม้จะเกิดคราสในดวงชะตา แต่ก็จะพบกับความอุดมสมบูรณ์ ความมีชื่อเสียงเกียรติยศการขยับขยายนะครับ แม้จะมีเหตุการณ์เข้ามาทำให้คุณต้องเหนื่อยยากและลำบากที่สุดในช่วงปีนี้ แต่ก็จะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ได้ด้วยความสามารถพิเศษของตัวเอง และการได้รับการช่วยเหลือเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เรื่องรายได้ลาภผลแม้จะลดน้อยถอยลงไป แต่ก็จะมีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นจากการเสียสละแบ่งปัน และช่วยเหลือเกื้อหนุนบุคคลอื่น ชื่อเสียงเกียรติยศก็จะปรากฏให้เห็น เรียกว่าดาวได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับ เสริมเรื่องยศลาภสักการะชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่ชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ มาดูวิถีการโคจรในช่วงการเกิดสุริยคราสในดวงชะตาว่าดาวแต่ละดวงมีอิทธิพลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีตุลบ้างดังต่อไปนี้ครับ ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลา ดาวประจำราศีเกิดคือพระศุกร์โคจรเป็นนิจแปลว่าตกต่ำอ่อนกำลังถดถอยท้อถอยนะครับ อยู่ในเรือนวินาศอาการแบบนี้ของดาวก็พึงระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับ อาจจะพบกับความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความยุ่งยากปัญหาคาราคาซังเก่าๆ เป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณเองค่อนข้างจะถดถอยนะครับ แต่ คุณก็จะได้ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่มีความเกื้อหนุนนะต่อกันนะครับ จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังก็คือดาวพระพุธ พระพุธนี่คือดาวประจำเรือนวินาศนะเป็นเกษตรก็คือคนที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลัง หรือเรียกว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ได้นะครับ และดาวพระพุธเองก็คือดาวสุภะ ราศีมิถุนคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ศีลธรรมความดีงามความสามารถของคุณที่มีอยู่นะครับ ก็จะยังเกื้อหนุนให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัยได้ เพียงแต่ว่าสำคัญก็คือการ ปฏิบัติการประพฤติการกระทำของตัวเองทั้งทางกายวาจาใจ จะดีหรือจะเสื่อมก็อยู่ที่พฤติกรรมการกระทำของตัวเองทั้งสิ้นนะครับ แม้จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน แต่ถ้าคุณไม่รับไม่ฟังเอาแต่ดื้อรั้นหรือขี้เกียจส่วนตัวก็จะทำให้ตัวเองพบความเสียหายได้ในช่วงครึ่งเดือนแรก แต่พอพระศุกร์ย้ายเข้ามากุมลัคนานะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 ตุลาคมเป็นต้นไป ความสุขความเจริญเสถียรภาพความมั่นคงความเป็นตัวของตัวเองนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ความก้าวหน้าก็จะเกิดมี เรื่องของรายได้ลาภผลนะครับ ดูที่ดาวพระอาทิตย์คือดาวแห่งโชคลาภวาสนา และผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเกื้อหนุน ในช่วงต้นเดือนไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม โคจรเป็นนิจ โคจรอยู่ในเรือนวินาสนะนะครับ ถ้าในความหมายที่ดีนั้นก็จะแปลว่าเรื่องลาภผลรายได้จะได้จากผลงานเก่าๆของเก่าของเสียของที่เลิกล้างปิดบังซ่อนเร้นไปนะครับ แต่การที่พระอาทิตย์เข้าสู่เรือนวินาศแล้ว จะหมายถึงความสิ้นเปลืองนะครับ แล้วก็ความเสี่ยงต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นทั้งเรื่องของร่างกายนะครับ เรื่องของ ภาวะผู้นำความเบื่อหน่ายต่างๆ มันก็อาจจะเกิดขึ้น เป็นเหตุนำมาซึ่งรายได้ลาภผลที่ค่อนข้างจะต่ำต้อยถอยชะตาและเสียหายไปนะครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ พระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคโคจรอยู่ที่เรือนมรณะ หมายถึงการใช้จ่ายนะครับ ตามภาระหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็วันที่ 4-8 นี่อาทิตย์จะเข้าสู่เรือนสุภะเป็นราชาโชค เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีพระคุณต่อตัวเองจะเป็นลูกค้าก็ตามแต่ผู้ที่เกื้อหนุนตัวเองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะช่วยเหลือเกื้อหนุน ดังนั้นถ้าติดขัดอันใดช่วงนี้ไปพึ่งพาอาศัยท่านได้นะครับ 4-8 ตุลาคม พอวันที่ 8-11 ตุลาคมก็จะมีภาระหน้าที่การงานต่างๆที่ค่อนข้างจะทำให้คุณอยู่นิ่งไม่ได้ ถ้าขี้เกียจย่อหย่อนก็จะทำให้การงานนั้นเกิดความเสียหายนะครับ แต่ถ้ามีความขยันหมั่นเพียรก็มีโอกาสที่จะหลุดพ้นจากความเสียหายได้ วันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคมพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกัน เป็นเกษตราธิบดีจะมีโชคลาภผลจากผลงานเก่าๆของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก ส่วนเรื่องของการเงินและเรื่องของความรักนะครับ ไปดูเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆก่อนก็คือดาวพระอังคารดวงนี้เป็นประเกษตรอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะหมายถึงเสถียรภาพที่ขาดไป เมื่อดาวการเงินไม่มั่นคงคือเป็นประเกษตรก็ ย่อมทำให้ต่ำต้อยถอยชะตาขาดซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับ มีเหตุต้องใช้จ่ายมากนะครับ หรือบางคนก็จำเป็นต้องขายที่ขายทางขายทรัพย์สินมรดกเพื่อนำเงินทองมาหมุนนะครับ แต่วันที่ 16 ตุลาคมพระอังคารจะย้ายเข้าสู่เรือนสุภะ แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองนะครับศีลธรรมจรรยาผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกื้อหนุน เรื่องอาชีพการงาน การเงินของตัวเองจะประสบความสำเร็จดีมาก เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีหลังจากวันที่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไป แล้วดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามากุมลัคนาในวันที่ 17 ตุลาคมนะครับ ช่วงค่ำๆ แต่อาทิตย์เข้ามานี้เป็นนิจนะครับ มีเหตุต้องจ่ายต้องเสีย แล้วก็เรื่องของลาภผลรายได้ค่อนข้างจะลดน้อยถอยลง มีมาก็ต้องจ่ายต้องเสียมากกว่าที่จะได้ เพราะอาการที่อาทิตย์นั้นเป็นนิจนะครับ แล้วก็พระศุกร์ก็ย้ายเข้ามา แม้จะเกิดเสถียรภาพความมั่นคง แต่ก็มีเหตุต้องจ่ายต้องเสีย ดาวพุธจะย้ายเข้ามากุมลัคน์ร่วมด้วยในวันที่ 26 ตุลาคมนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี้ก็ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต เรื่องลาภผลรายได้ต่างๆนะครับ อาจจะเสียหายไป มีงานหนักภาระหนักเข้ามาเกี่ยวข้องผูกพัน เกิดความวุ่นวายเหนื่อยยากหลายประการเกิดขึ้นนะครับ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลจะมีความพิเศษอยู่ประการหนึ่ง แม้ว่าอาทิตย์จะเป็นนิจมากุมลัคน์แต่ก็จะได้ซึ่งนระเกณฑ์นะครับ ดาวพุธดาวศุกร์มากุมลัคน์เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ เรียกว่าเป็นอุดมนระจะเป็นช่วงของความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จ การได้ซึ่งยศได้ซึ่งตำแหน่ง แต่มันมาพร้อมกับความเหนื่อยยาก จะพบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวเองเหนื่อยยากลำบาก หรือบางคนก็แทบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ แต่ก็จะชนะโพยภัยมีชื่อเสียงเกียรติยศมีความก้าวหน้าขึ้นมาได้ การที่พระราหูกับมฤตยูโคจรเล็งลัคนา แล้วช่วงที่พุธศุกร์และอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ จะมีความยุ่งยากเหนื่อยยากหลายประการ บางทีก็จะต้องใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองอย่างสิ้นเปลือง มีการเดินทางไกลไปต่างถิ่น พบความยุ่งยากลำบาก อีกทั้งสุขภาพร่างกายก็จะไม่ใคร่จะแข็งแรงมากนัก จะมีเหตุการณ์ต่างๆเข้ามาบีบบังคับให้ตัวเองต้องพบความยุ่งยากลำบากเกิดความคิดเครียดวิตกกังวลนะครับ ในช่วงนี้ไปค้ำประกันใครก็มิได้ ไปทำสัญญาใดๆก็จะเสียเปรียบนะครับ ค้าขายก็จะขาดทุน แต่เมื่อผ่านวิกฤตเหล่านี้ไปได้แล้ว ความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จก็จะมีมาก วันที่จะต้องระวังหน่อยก็คือวันที่ 17 ตุลาคมถึงวันที่ 20 ตุลาคม เป็นช่วงที่ดวงดับจริงๆนะครับ หลังจากนั้นก็ต้องระวังอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วง วันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคม เป็นช่วงที่พระอาทิตย์ เป็นนิจในเรือนปุตตะจะเสียโชคลาภผลนะครับพ่ายแพ้แก่คนที่ต่ำกว่า หรือบางคนก็จะเสียหายเพราะเรื่องของการพนัน การแพ้ซึ่งคดีความ ช่วงแรกก็คือตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึงวันที่ 20 ตุลาคมนะครับ ช่วงที่ 2 ก็คือตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ตุลาคมครับ แต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลแก้เคราะห์เสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองแล้วก็จะพ้นผ่านไปด้วยดี หนักก็จะกลายเป็นเบาที่เบาก็จะจางหายไม่เกิดขึ้นนะครับ ทำอย่างไรมีโอกาสจงช่วยเหลือเกื้อหนุนสละทรัพย์สมบัติที่ตัวเองมีตัวเองได้นะครับ สงเคราะห์ญาติ สงเคราะห์พระสงฆ์องค์เจ้าสร้างกุฏิวิหารเมรุโบสถ์ศาลาต่างๆนะครับ และก็ปล่อยสัตว์ให้ชีวิตสัตว์ สงเคราะห์เด็กกำพร้าเลี้ยงดูลูกหลานบริวาร หรือเป็นเจ้าภาพบวชพระหนุ่มเณรน้อยนะครับ เมื่อได้ทำบุญทำกุศลเช่นนี้แล้ว จงอุทิศบุญนั้นให้แก่ญาติพี่น้องบรรพบุรุษผู้มีกรรมผูกพันกัน อุทิศบุญนั้นให้แก่ลูกหลานบริวารหรือบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยทำร้ายทำลายนะครับ และอโหสิอภัยให้แก่ผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักต่างๆนะครับ เมื่อได้ทำบุญเช่นนี้ อุทิศบุญกุศลนี้ให้แก่ผู้ที่เป็นญาติผู้ที่เป็นลูกหลานบริวาร แล้วจงอโหสิอภัยแผ่เมตตาให้ ถือว่าเป็นการแก้เคราะห์แก้กรรมเสริมดวงชะตาแก่ตัวเอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยกับเรื่องวิกฤตสุริยคราสที่จะเข้ามาถึงลัคนาโดยตรง และจงใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของตนนะครับ เป็นการเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวเองด้วย และจะทำให้มีความก้าวหน้าแคล้วคลาดปลอดภัย มีความเจริญรุ่งเรือง มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อได้ทำเช่นนี้ ถือว่าแก้เคราะห์พระราหูที่เกิดคราสในดวงชะตาโดยตรงนะครับ ทั้งต่อคู่ครองคนรัก ทั้งต่อตัวเองจะเกิดสุริยคราสเกิดความยุ่งยากลำบากดังกล่าวแล้ว เมื่อทำการแก้เคราะห์แก้กรรมดังกล่าวนี้แล้ว เพราะคุณได้เปลี่ยนพระราหูที่เป็นยักษ์เป็นมารให้เป็นเทพราหู มาให้โชคลาภผลเกียรติยศชื่อเสียงการขยับขยายนะครับ และมีภาระยิ่งใหญ่เข้ามาให้รับผิดชอบเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตัวเองในภายภาคหน้า การที่พระศุกร์พุธและอาทิตย์กุมลัคน์แม้ดาวจะเสีย แต่สำหรับชาวลัคนาราศีตุล เมื่อได้ทำกุศลเช่นนี้ ก็จะยิ่งเสริมดวงชะตาให้มีความก้าวหน้ามีความสำเร็จนะครับ เพราะดวงจะได้ซึ่งนระเกณฑ์และอุดมเกณฑ์พร้อมๆกันตั้งแต่ช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ และเป็นโอกาสอันดีในช่วงเดือนตุลาคมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่ต้องการซ่อมบำรุงรถราพาหนะก็พึงทำ 1-4 นะครับ ตรวจสอบรถราพาหนะของตัวเอง บ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีโอกาสควรซ่อมบำรุงนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติพี่น้องก็ควรต้องดูแลนะครับ เพราะในช่วงนี้ค่อนข้างจะมีภาระและความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาให้คุณต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นมีอะไรก็ต้องเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเป็นความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ เมื่อคุณได้แก้เคราะห์กรรมพ้นผ่านแล้วความสุขความเจริญก็จะเริ่มบังเกิดนะครับ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมประสงค์ทุกประการทุกท่านครับ สวัสดีครับ